สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สิบห้า เมษายน สองห้าหกสาม นะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ Subscribe ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ค่ะขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวราศีมังกรค่ะ ได้ไพ่หกถ้วยค่ะ ตำแหน่งที่สองได้ไพ่สองถ้วย ตำแหน่งที่สาม เก้าเหรียญค่ะ ตำแหน่งที่สี่ Wheel of Fortune ตำแหน่งที่ห้า ราชามา เอ้ยโทษทีค่ะ Justice ตำแหน่งที่หก Star ตำแหน่งที่เจ็ด The Fool ตำแหน่งที่แปด อัศวินเหรียญ ตำแหน่งที่เก้า สิบดาบค่ะ ตำแหน่งที่สิบ สามดาบค่ะ ตำแหน่งที่สิบ เอ็ด เดทค่ะ ตำแหน่งที่สิบสอง ไพ่ราชาเหรียญค่ะ ไพ่ตัวตนนะคะของชาวมังกรได้ไพ่หกถ้วยนะคะ ขยายด้วยไพ่สองถ้วย ไพ่ใบนี้อาจจะแปลว่า มีโอกาสเดินทางกลับบ้านเยี่ยมเยียน บ้านก็ได้นะคะ หรือมีโอกาสที่จะ คนรักเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ สิ่งเก่าๆ ได้เจอกับคนเก่าๆนะคะ ในปักนี้จะมีความสุขค่ะ ไพ่สองถ้วยนะคะ อาจารย์ขอพูดประเด็นความรักก่อนก็แล้วกันนะ เพราะไพ่ถ้วยคือไพ่ความรัก นะคะ ถึงแม้ว่านะคะในตำแหน่งคู่ของ The Fool เนี่ย อาจจะแปลว่าอยู่ห่างไกลกัน ไม่ได้แปลว่าเลิกกันนะคะ เพราะไพ่ไม่ได้ไม่ได้ย่ำแย่แบบว่าจะแปลว่าเลิกได้ อาจจะแปลคนรักอยู่ทางไกลอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศ อ่าห่างกัน ห่างไกลกันไปนานนะคะ แล้วมีไพ่อย่างเงี้ยขึ้นมาเห็นไหมคะ เป็นไพ่หกถ้วยแล้วเป็น ไพ่สองถ้วย ไพ่ลักษณะ อ่าเขาเรียกว่าการกอดนะคะตะกองกอดก็ได้ อืม มีคนนึงแบบวิ่งเข้ามา เห็นไหมคะ ไพ่หกถ้วย มีคนนึงรอรับอยู่ เพราะฉะนั้น ลักษณะไพ่อย่างนี้โดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวมังกรมากเลยนะคะ ก็จะแปลว่าคนรักถ้าอยู่ทางไกลเขาก็จะเดินทางกลับบ้าน จะได้เจอเจอกันหรือแม้กระทั่งตัวชาวมังกรเองถ้าอยู่ทางไกล ไม่ว่าคุณจะไปทำงานต่างประเทศ คุณจะอยู่ ไปทำงานต่างจังหวัด คุณก็มีเกณฑ์ที่เดินทางกลับมาบ้านก็ได้ มีเกณฑ์ได้เจอ ขอโทษค่ะ เจอคนรักเจอครอบครัว ถ้าใครมีครอบครัวถึงขั้นมีลูกก็เจอลูกเนาะเป็นไพ่เด็กๆ ก็ชีวิตก็แฮปปี้มีความสุขได้นะคะในปักนี้นะอาจารย์มองประมาณนั้นนะคะในตำแหน่งความรักจึงไม่ได้เสียหายนะส่วนตำแหน่งการเงินเป็นไพ่สองถ้วยสองถ้วยคือการได้รับความร่วมมือหรือถ้าเราทำงานก็แปลว่าลูกค้าดีกับเราสั่งยอดสั่งซื้อมียอดออเดอร์มียังมีรายได้เข้ามาอยู่หรือถ้าเราเดือดร้อนก็ยังมีคนช่วยเหลือนะคะไพ่สองสองถ้วยนะคะในตำแหน่งการเงินใครที่ขายน้ำขายเครื่องดื่มงาน อา อาหารการกินอาจารย์มองว่ายังไปได้อยู่นะคะ ในตำแหน่งการหารายได้ก็ยังโอเคนะ ในตำแหน่งสหชาการติดต่อสังคมไพ่เก้าเหรียญอาจจะมองว่าช่วงนี้นิ่งๆไปนิดนึงนะไพ่เก้าเหรียญคือติดต่อสังคมคนรอบข้างน้อยลงอาจจะเป็นภาวะเนี่ยค่ะ โรคโควิดแล้วระบาดอยู่ก็ได้เก้าเหรียญคือความเหงาความโดดเดี่ยวเพราะฉะนั้นเหมือนคุณก็อยู่แต่กับครอบครัวอยู่กับคนใกล้ชิดกับสังคมเพื่อนฝูงก็ ก็น้อยอะค่ะติดต่อน้อยมากนะคะในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยเป็นไพ่ Wheel of Fortune ดีมากเลยค่ะที่อยู่อาศัยดีอยู่แล้วเฮงๆรวยๆอ่าบ้านก็ยังมีความสุขอยู่ญาติพี่น้อง ก็ยังรักใคร่กันดีหรือคุณแม่ก็ยังสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ไพ่ตำแหน่งบุตตะใครมีบุตรบุตรคุณดีมากเป็นคนมีความยุติธรรมเป็นคนขยันขันแข็งเหมาะกับงานรับราชการก็ได้ไม่ว่าทหารตำรวจ ไม่ว่างานด้านกฎหมายนะคะ งานด้านตรวจสอบบัญชีก็ได้ลูกคุณเก่งด้านนี้ก็ได้นะคะหรือคุณมีลูกลูกน้องบริวารลูกน้องก็ยังซื่อสัตย์ คุณยังไว้ใจเขาได้อยู่นะคะในตำแหน่งอริปัญหาอุปสรรคศัตรูขึ้นไพ่สตาร์แปลว่าไม่มีศัตรูนะนะคะไพ่สตาร์เหมือนเทน้ำแปลว่าเขาเรียกว่าปัญหาต่างๆมันถูกละลายหายไปกับน้ำแล้วล่ะค่ะไม่มีปัญหาแล้วในเรื่องของศัตรูนะคะ อ่าต่อไปค่ะอ่าไพ่จัสติกยังตำแหน่งความรักใหม่ๆด้วยนะคะพอเป็นไพ่นั่งไม่มีการอ่าเขาเรียกว่าไม่มีไพ่ถ้วยเข้ามาขยายในการเคลื่อนไหวในตำแหน่งรักใหม่อาจารย์จึงจึงมองว่ายังไม่มีรักใหม่ๆเข้ามานะคะในตำแหน่งมรณะสุขภาพก็แค่อาการปวดเมื่อยทั่วๆไปในการบางคนใช้กำลังข้อมือมากไประวังนิ้วล็อกอ่าปวดเมื่อยแค่นั้นเองนะคะในตำแหน่งนะคะสุภาระวังผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะ คุณพ่อสุขภาพมีปัญหาอ่ามีเกณฑ์เข้าโรงพยาบาลอันนี้ต้องดูนะคะไม่ทุกคนนะแต่มันมีเกณฑ์อย่างนั้นหรือตำแหน่งหัวหน้าเจ้านายก็อาจจะดูแล้วเขานิ่งๆอาจจะไม่ค่อย ช่วงปักนี้ไม่ได้คุมนานนะเขาอาจจะดูแล้วเวลาเราเสนองานหรือพูดคุยอะไรดูเขาไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้ใส่ใจเท่าที่ควรแต่ก็ไม่ถึงขั้นขั้นแบบ เป็นศัตรูหรือเขา อ่าต้องไล่เราออกจากงานอะไรขนาดนั้นไม่ใช่แต่ตัวเขาอาจจะไม่ค่อยอ่าเหมือนให้ความสนใจทางชาวมังกรมากนักในปักนี้นะคะในตำแหน่งหัวหน้าเจ้านายเนาะอ่าในตำแหน่งการงานที่อาจารย์มองไม่ไล่ออกเพราะคุณยังทำงานอยู่ไพ่สามเหรียญเป็นคนลักษณะคนทำงานอยู่ยังมีรายได้เข้ามาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นงานงานหลักยังมั่นคงส่วนงานเสริม ในตำแหน่งลาภะเป็นไพ่เดทแสดงว่างานเสริมตอนนี้อาจจะเงียบๆนิ่งๆไปหน่อยนะคะยังไม่มีงานงานรายได้เสริมเข้ามามากมายนอกจากนะคะอ่าไพ่เดทกะถ้าจะเป็นงานเสริมที่ดีเนาะแต่ทั่วๆไปอาจารย์มองว่านิ่งก็คืองานขายประกันนะขายพวกวัสดุเคมีประกันหรือหยูกยาหรือขายแมสเนี่ยอ่าได้เลยเกี่ยวข้องกับสุขภาพอย่างนั้นจะดีค่ะไพ่เดทนะตำแหน่งสรุปเป็นไพ่ราชาเหรียญก็แสดงว่าเอ่อเขาเรียกว่า ไพ่ดีอะค่ะไพ่เหรียญก็แสดงว่าความมั่นคงอ่าหลายๆอย่างที่อาจารย์พูดมาก็ยังไม่ใช่เรื่องที่ชาวมังกรจะถึงภาวะ มืดมนหรือทางตัน ต่อให้จะเจอปัญหาอะไรอยู่อย่างอาจารย์มองตำแหน่งหัวหน้าเจ้านายมีปัญหาก็คงไม่ได้ตลอดไป สรุปแล้วไพ่ ราชาเหรียญลักษณะวัวกระทิงกำลังขวิดเนี่ย นะก็แปลว่าชาว มังกรพร้อมที่จะสู้ที่จะ ฝ่าฟันปัญหา นะเงินก็จะยังมีอยู่ ยังบริหารการเงินได้นั่นเองนะคะนี่ก็คือภาพรวมของ ดวงชาวมังกรค่ะเดี๋ยวอาจารย์ขอดูเลขโชคลาภหน่อยนะคะ ได้เลขแปดศูนย์นะคะแล้วก็หกศูนย์นะคะเลขโชคลาภแปดศูนย์ หกศูนย์ตำแหน่งที่จะมองนะคะก็จะมีหกสองแล้วก็หนึ่งสามด้วยนะคะสำหรับ ชาวมังกรนะคะอาจารย์ขอจบคำพยากรณ์แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้ายังไงถูกใจนะคะอาจารย์ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ